บ่อที่ขุดด้วยแรงงานตัวเองสมัยก่อน ขุดวันละเม็ดสองเม็ดตอนเป็นเด็ก ยังอยู่ ให้เห็น ทุกวันนี้ ส่วนบ่อนี้ก็ใช้รถขุดครับ เมื่อปี เดี๋ยวนะครับ ปี 48 ไม่ใช่ฮะ ไม่ใช่ปี 48 เดี๋ยวนะ ปี 42 ครับ ใช้แมคโครขุดนะ ขุดตอนนั้นประมาณ 120,000 130,000 นี่มั้งครับ ก็ยังอยู่ครับ ส่วนอันนี้ก็เป็นอีกบ่อที่ขุดปี 42 ด้วยเหมือนกัน หรือเปล่าไม่แน่ใจ ระหว่าง 38 ถึง 42 นะครับ ที่ขุด ก็ยังอยู่สภาพเดิม แต่ที่แสบนะครับ มะม่วงพอขุดบ่อเสร็จ ก็ต้นไม้มาปลูกตามรอบบ่อ ไปซื้อร้านขายต้นไม้ ทั้งหมดก็ซื้อมะม่วงพันธุ์หนองแซง อกล่อง เขียวเสวย ฟ้าลั่นนะ ที่มาปลูก แต่ทั้งหมดที่ออกลูกมาเป็นมะม่วงกะล่อนป่าทั้งหมดเนี่ย ส่วนด้านโน้นก็ปลูกผลไม้ยืนต้นที่กินได้ทุกอย่างครับ สรุปว่าดินทางนี้อยู่รอดได้แต่กระท้อนกับมะม่วง ส่วนฝรั่งก็ปลูกแป้นสีทองกลมสาลี่ ผลสุดท้ายก็ได้ฝรั่งขี้นกอีกเหมือนกันครับ สรุปแล้วโดนหลอก ก็ทั้งเงาะทั้งทุเรียนลำไยปลูกหมดครับ แต่ไม่โต ข้าวเขาเรียกว่างามเกินไป ก็ล้มระเนระนาด ทางโน้นก็น้ำจะน้อยกว่าข้างล่าง ก็จะออกรวงสีทอง อันนี้ยังออกเขียว เตาเผาถ่านครับ ยังใช้งานได้อยู่นะครับ ทำครั้งเดียว ถ้าจะเผาก็เอาฟืนลงไปใส่ยัดยัดขั้นตอนก็จะยากสักหน่อย แต่สมัยนี้ก็ไม่ค่อยทำแล้ว ส่วนบ่อนี้ได้จากโครงการลอกคลองหนองบึง โครงการสมัยชวลิตเป็นนายกครับ ช่วงปลายๆ ก่อนที่จะมีไทยรักไทยขึ้นมา ส่วนวัวที่เลี้ยง ก็เลี้ยง จะว่าเป็นอาชีพที่ดีมันก็ไม่เชิง มันตัวเลือกมันน้อย แต่ก็ยังดีกว่าไม่ได้เลี้ยงไม่ได้ทำอะไรเลย เท่าที่ผมจำได้มีรอบหนึ่ง 80,000 รอบหนึ่ง 120,000 ครับ ที่มาลงทุนไว้ นานแล้วอะไม่ได้จำครับ มุมมองครับ ที่เห็นเดินพี่เขยอายุ 79 ปี จะ 80 ต่างจังหวัด ถ้าเขาไม่แข็งแรงโอ้ถ้าไม่เป็นโรคภัยก็ยังแข็งแรง นี่ผลงานที่กำลังทำกำลังปลูกมันแก้ว ภาษาไทยมันญี่ปุ่น มันเทศครับ ที่โล่งๆที่กำลังปลูก ส่วนตรงนี้ก็พี่สะใภ้ตอนนี้ก็คือเป็นข้าวเจ้าครับ คือข้าวที่ใช้หุงไม่ใช่ข้าวเหนียว พอข้าวชุดนี้เสร็จข้าวเหนียวก็เริ่มต่อ ส่วนที่เหลืออีกส่วนหนึ่ง 18 ไร่ ใส่อ้อยทั้งหมดหนองบัวลำภูที่อำเภอนากลางมีโรงงานน้ำตาลมาแล้วครับ ปีที่แล้วได้ 1,800 บาท ก็พอได้สำหรับเกษตรกร เขาบอกว่าจุดไหนที่คนอยู่ งูจะไม่อยู่ <laughs> คำพูดนั้นเลิกใช้ครับ พี่ชายเคยโดนงูแมวเซากัดตรงนี้เกือบตายเหมือนกัน ถ้าไปโรงพยาบาลไม่ทัน สมัยก่อนบ้านนอกก็จะรอทำแต่นาเอาแต่ข้าวไว้กิน พอฤดูแล้งก็ไม่ได้ทำต่ออะไร แต่สมัยนี้เปลี่ยนไปแล้วครับ มีไฟฟ้าลงถึงที่นา มีน้ำ มีสน็อกเกอร์เจาะบาดาลใช้น้ำได้ทั้งปีถ้าขยัน อยู่ต่างจังหวัดก็ไม่มีอดต่างกับสมัยพวกผมเป็นเด็กทำนาเสร็จ อาหารที่หากินก็ตามมีตามเกิดปลาร้าปลาแดกแจ่วอาหารหลักเลย แม้กระทั่งต้มข้าวใส่เกลือก็กินกันมาแล้วป่นไข่ก็กินกันมาแล้วครับแต่สมัยนี้ไม่ครับ จากบ่อที่มาขุดไว้ กินปลาได้ทั้งปีครับ พอถึงตอนเที่ยงเขาก็กลับไปกินข้าวบ้านนะ79 ปีครับ จริงๆแล้วอยู่บ้านเราถ้าขยันไม่อดตายครับ แต่ว่าบางมุมมอง ขยันมาแล้วทำผลผลิตมาแล้วไม่มีที่จำหน่ายออกครับ ถ้าอย่างนี้มันก็ขายไม่ได้ มันเป็นทางหมู่บ้านชนบทรถไม่ผ่าน จุดที่ผมมองก็น่าจะเป็นทางจังหวัดเชื่อมจังหวัดก็คือถนนใหญ่ถนนหลวงที่รถวิ่งผ่าน ผมต้องหาซื้อที่อีกสักแปลงครับ เปิดร้านค้า ก็จะนำผลผลิตจากพวกนี้จะทำเอาไปขายคิดไว้อนาคต ผมไม่ทำนะครับ แต่ อาจจะให้ลูกหลานทำ ผมพอแล้วอะตอนนี้หมดหนี้มองหาที่แล้วครับ คนทุกคน ก็จะรักถิ่นที่เกิดถิ่นที่โตมาอาศัยอยู่ หมู่บ้านนี้ย้ายมาอยู่ตอนอายุ8 ขวบนะครับ ผมไม่ได้เกิดที่นี่เกิดที่น้ำพองขอนแก่น ก็ ถ้าสภาพอยู่แบบนี้อยู่บ้านก็อยู่ไม่ได้ครับ มันก็หนึ่งเรื่องของรายได้ รายจ่าย มันไม่ใช่มันไม่สะดวก สภาวะของคนอยู่ที่นี่ เท่าที่ดูก็ นอกจากอาชีพราชการที่รีไทร์ไปแล้วคนอื่นไม่น่าจะมี แบบเงินแบบไว้กินตอนชราประมาณนั้น อยู่ปัจจุบันนะครับ อันนี้สร้างขึ้นมาใหม่ อันนี้ก็ได้จากเงินผ้าป่า ที่ระดมกัน หามาครับ ก็ใช่ช่วงที่ผมหาผ้าป่า นี่เป็นอาคารเรียนเก่าเมื่อก่อนนี้จะเป็นอาคารไม้นะครับ ตอนนี้เป็นปูนสมัยผมเป็นเด็กมีแค่ป.1 ถึงป.4 ครับ โรงเรียนที่นี่มีนักเรียนอยู่แค่70 คนเป็นหมู่บ้านเล็กๆ สมัยอยู่ป.4 ผมก็งงย้อนหลังว่าหนังสือทุกเล่มของ ที่ใช้เรียนป.4 ผมที่ท่องติดปากได้หมด หมดทุกเล่มครูก็งง แต่เพื่อนคนอื่นไม่มีใครท่องได้ไม่มีใครท่องด้วย แต่ก็อาจจะเป็นเพราะอ่านบ่อยหรืออาจจะท่องอย่างรามเกียรติ์กับ ขุนช้างขุนแผนเนี่ยครูเคยให้ท่อง ให้ฟังแล้วก็ดูหนังสือ เขาก็งงอยู่ว่าผมท่องได้ยังไง สนามโรงเรียนแล้วก็วัด บ้านนะ สิ่งแวดล้อมการศึกษาสถานะ เลยไม่ได้ศึกษาต่อในสมัยนั้นก็ เป็นไปตามอัตภาพ สมัยนั้นบ้านผมก็ชนบทจริงๆเด็กรุ่นผมไม่มีใครได้ศึกษาต่อนะครับ มีเพื่อนที่เรียนด้วยกันคนหนึ่งเขาบวชเรียน ส่วนป.5 ป.6 ได้ไปเรียนหมู่บ้านอื่นเขาบวชเรียนก็ได้เปรียญ 9สามเณร ได้เปรียญ 9สามเณรดีเด่นด้วยครับ2 คนในปีนั้น กำแพงนี่เขาเพิ่งทุบนะครับ เป็นกำแพงใช้ชั่วคราวฉุกเฉินนะระหว่างวัดกับโรงเรียน แต่วันนี้ที่เขาทุบออกมีสมาชิกในหมู่บ้านเข้าไป ขับรถเร่ขายของทางชลบุรีและอุบัติเหตุรถสิบล้อเหยียบ เสียชีวิตเนี่ยเขาจะนำศพกลับมาบ้าน แต่ว่าเขาจะไม่ให้ผ่านเข้าบ้านครับเขาจะผ่านลัดตรงนี้ เปิดประตูโรงเรียนเข้ามา ศพทางบ้านนอกตายโหงเขาถือว่า จากที่อื่นนะครับเขาจะไม่ให้นำเข้าบ้านเขาจะนำเข้าวัดเลย เมื่อก่อนเป็นเด็กตรงนี้จะเป็นต้นโพขนาดใหญ่ครับ แต่ได้ตายไปแล้ว เกิดมาพร้อมวัดนี่คือ บริเวณวัดที่บ้านตอนนี้นะครับ สภาพ ที่จริงตอนนี้ เขาเป็นฤดูเกี่ยวข้าวต้องลงนากันแล้วนะครับ แต่วันนี้มีคนมารวมตัวกันที่วัด คนที่ว่างก็ที่บอกผมบอกไปเมื่อสักครู่ครับ มีสมาชิกเสียชีวิต เขาจะนำศพมาตั้งที่นี่ที่วัดเขาก็ออก มาออกแรงช่วยกันทำงาน ศิษย์ลูกศิษย์หลานครับ จาก <laughs> ขึ้น <laughs> ขายได้น้ำหวานบ่อน <laughs> ขายได้อยู่บ่
พ่อได้ให้หลานซื้อขนม
บ่ บ้านเฮาขายแก้วเท่าไหร่
25ก็20
ก็ขายราคาเดียวกันกับแบงคอกเด้อ อีหลีนี่
เออ
บ้านอื่นบ่ไป
ไปกฐินมื้อนี้แหล้วก็เจ้าแห่กฐินมันจด
เอาวันจดมีกฐินบ่
เออ
เขาได้หยังงั้น
หมอลำ
หมอลำอีหยัง
ยกว่าจันเฮียนผู้ช่วยไหม
หมอลำคณะหยังก่อ
ไอ้น้ำก่อนประยุกต์
อ๋อ
น้ำก่อนจริงมีประยุกต์ความ
อืม
เฮียนผู้ช่วย
มาเมื่อคืนครับ
นี่นี่นี่ย่าเนี่ยปานเพิ่นเนี่ย
<laughs> มาเมื่อคืน
อีหยังใส่เบิดแล้ว ใส่เบิดแล้วผู้นี้ละเฮ็ด มาแม่อ้าย
แกงหน่อไม้
แม่น เพิ่นแกงหน่อไม้แกงผักเก๋
มีหอดแหนม ผู้ใดเห็นแหนม
ตลาด
โอ้ยแหนมตลาดบ่ แกงหน่อไม้แกงเอง
จ้า
<laughs> บรรยากาศชนบทที่บ้าน วัดก็พัฒนาตามศักยภาพของหมู่บ้าน วัดชนบท บ้านนอกบ้านข่อย ก็เป็นประมาณนี้ ที่กำลังขับรถออกมาเนี่ย เพื่อนรุ่นเดียวกันเลยนะครับ อายุเท่ากัน เรียนมาด้วยกัน
มาเกี่ยวข้าวบ่
โอ้โห แม่น สอนให้เด้อ เกี่ยวข้าว สิเกี่ยวจั่งใด